โปรโมชั่นใหม่จาก OverTopup สำหรับเติมฟีฟ่าแต่ไม่ใช่แค่ฟีฟ่าคุณยังเติมเกมมือถือมากมายบนหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Genshin Ragnarok แอล โอ แอล หรือ อาร์ โอ วี แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ แจ้งว่ามาจากเพจเราเนี่ย ทักไปนะครับเขาลดให้อีกนะทุกคน อย่าลืมนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จัดไป และ fifacoin.com กับภาค FIFA ภาคใหม่ที่รออยู่ EA Sports FC ยี่สิบสี่ ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ search Google พิมพ์ fifacoin.com เข้าไปแล้วกด Pop Up มีของ Pre-order ลดราคามากมายให้ท่านเลือกสรรนะครับ และอย่าลืมครับกรอกโค้ด ZEALX เหมือนเดิมลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ fifacoin.com ครับผม เอาละครับ และนี่คือโพคารี่สเวทเครื่องดื่มไอออนดริงก์มีประโยชน์มากมาย ดื่มได้ตลอดไม่ว่าจะออกกำลังกายแห้งไม่สบายตัวร้อนเพื่อความสดชื่นหรือจะเล่นเกมหัวร้อนก็ตามนะครับ หาซื้อได้ง่ายๆที่เซเว่นท็อปมินิบิ๊กซีและออนไลน์จาก Shopee Lazada ได้หมดจัดไป เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะมาเอาแผนมาให้ครับ นั่งแกะอยู่พอสมควรเลย ก็เป็นแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง เราแจก สี่ สอง สาม หนึ่ง กับ สี่ สาม สาม ไปแล้วใช่ไหมครับ ในส่วนของ อ่า ต้นภาค ซึ่งยังใช้อยู่เลยนะ ใช้สนุกอยู่เลย แต่ว่าวันเนี้ยเอา สี่ สาม สอง หนึ่ง มาให้ เพราะว่ามันก็มีเป็นแผนยอดฮิตอ่ะ เป็นแผนยอดฮิตในช่วงของยุค ฟีฟ่าที่มีแท็กติกในส่วนของ Direct Pass มา เพราะว่าแผนมันชิ่งไปชิ่งมาได้ แล้วก็จ่ายบอลได้รวดเร็ว เคลื่อนที่ได้เร็วเนี่ย แผนนี้มันเลยถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายนะครับ เพราะว่าระบบ Direct Pass เนี่ยมันทำให้นักเตะเคลื่อนที่ไปได้ทันท่วงเวลาในการเคลื่อนที่ เพราะว่าแผนนี้เป็นแผนที่มีการสลับตำแหน่งในเกมกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ แบบว่าวิ่งคนนี้ลงคนนี้ขึ้นคนนี้เฉียงออกคนนี้หุบมาเป็นกลางอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังละเอียดหน่อย จะได้ไปลองใช้กันดูนะครับ เริ่มจากแท็กติกก่อน แท็กติกเนี่ยตอนแรกผมลองในไลฟ์กับคนดูเนี่ย ก็เรียกว่าอันนี้คือผมอัดจากไลฟ์นะ ก็จะมีคนดูเม้นคุยกันอยู่ แต่ว่าผมลองตอนแรกเนี่ยได้ประมาณ สี่สิบ แล้วมันไม่ทัน เพราะว่าผมเนี่ยแล้วแต่นิสัยคนด้วยนะ บางคนอาจจะลองลดมาหน่อย แต่ผมชอบ หกสิบห้า เพราะว่าเวลาไล่บอลเนี่ยมันมันขึ้นไปขึ้นไปไล่ได้ทัน แล้วกลางสามเนี่ยผมผมชอบมีกลางรุกไง เห็นไหม แผนอื่นผมเนี่ยจะมีกลางรุกหมดเลย ที่แจกไปนี่ สี่ สาม สาม ก็เป็นแบบ สี่ สาม สาม กลางรุก สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็แน่นอนมีกลางรุกคนหนึ่ง ทำให้ผมอ่ะไม่ค่อยชิน แล้วก็ผมแอบคิดถึงแนวตำแหน่งของที่มาเชื่อมกองหน้า ผมก็เลย อ่า เนี่ยเห็นไหม ผมก็เลยเลือกที่จะดันเดฟสูงเพื่อเพื่อขึ้นไปขึ้นไปได้ทันนะครับ ก็เลยเล่นแบบนี้ แล้วก็เหมือนเดิม meta ก็คือ direct pass ก็ใช้ไปนะครับ แล้วก็ความกว้างเป็น สี่สิบ กลางๆ ไม่ได้น้อยไม่ได้มากไป ส่วนเข้ากรอบใช้ เจ็ด เหมือนเดิม ภาคนี้ชอบมากๆนะครับ corner ทำไมถึงเป็น หนึ่ง เพราะว่าเวลาเตะมุมผมไม่อยากให้หลายตัวมันเข้าไปกวนแบบว่าเพื่อนๆ มันจะได้ล็อกเป้าง่ายด้วย แล้วก็โยนเบี้ยวนิดนึงก็ยังไปดูดตัวเก่าอยู่ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม corner ถึงใช้แค่หนึ่งขีดนะครับ อ่ะ แผนก็จัดตำแหน่งให้ดูก่อน สลับผมสลับในเกมนะนี้สำหรับคนมือใหม่อาจจะงงนะว่าเปลี่ยนแผนแล้วนักเตะมันยืนไม่ได้ยืนยังไง ก็ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ดูอีกทีหนึ่งเริ่มเกมมาเนี่ยแผนผมเป็นแบบนี้นะครับ เป็น สี่ สาม สาม แต่ว่าในเกมเนี่ย ก็เอ่อจะมีการปรับเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง คือมันเนม่ากับเดมเบเล่เนี่ยมันหุบเข้ามาหน่อย แล้วก็เลือก Custom Tactic แล้วกด แอล สอง ทีหนึ่งเข้ามาปรับแผนได้นะครับ อ่ะมันจะเป็นแนวแนว ซี เอฟ นั่นเองนะครับ ซึ่งกองหน้าเนี่ยขอให้เป็นตัวที่จบสกอร์ได้ดี มี skill ยิงหน่อยพลิกบอลยิงได้แล้วเท้าห้าก็ยิ่งดีเลยนะครับถ้าชอบ skill ห้าด้วย ห้า ห้า ก็ยิ่งดี ผมเลือกซอนไปนะเพราะว่าทำมาแล้วก็ชอบมาก ส่วนปีกซ้ายก็ ก็อย่างที่บอกครับเท้าห้า skill ห้าจ่ายบอลดี ก็จะยิ่งดีที่สำคัญถ้ามีความเร็ว <laughs> มันต้องมีความเร็วความคล่องถูกไหมก็ปีกก็ประมาณนี้แหละสเปค ส่วนกองกลางสองตัวก็ถ้ารับตัวหนึ่งก็จะยิ่งแน่น แต่ถ้าหากว่าเป็น high high สองตัวก็ไม่เร็วเพราะว่ามันเป็นกลางสามเล่นได้ ก็ใส่เป็นจูดแต่อันนี้แผนนี้มันเป็นแผนทางเลือกที่ถ้าหากว่าเรามีกองกลางที่ work rate เป็น mid mid เนี่ยมันก็จะเล่นได้เช่นกัน เพราะว่าถ้าเรามีสมมติดีแค่ไลท์ผมมันรับจ๋าใช่ไหม work rate เป็น mid high ผมอะเอาไว้ประคองกลางอีกตัวทำให้ทางเลือกการเล่นกลางอีกตัวมันเยอะเลยอะก็คือว่าจูดเนี่ยถ้าผมไม่มีจูดผมมีโมดิตสมมุตินะ work rate ไม่ดีใช่ไหมวิ่งน้อยแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ดีเพราะว่ากลางสามมันช่วยกันจ่าย แล้วตัวรับจ๋ามันทำให้เราไม่รั่วนั่นเองครับก็เป็นแผนที่ทำให้เล่นนักเตะได้หลากหลายมากๆเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นประมาณนี้กองกลาง ส่วนตัวขวาเนี่ยอาจจะสเปคสูงนิดนึงต้องเป็นตัวที่แบบ อึดอะอะเพราะว่ามันจะวิ่งเยอะครับ มันอยากอยากจะให้เป็นตัวที่อึดหน่อย แล้วก็ จ่ายได้ยิงได้ความสามารถแบบว่าเติมไปยิงได้ ซึ่ง ผมเนี่ย นึกออกก็คงจะเป็นกิฟมันคงจะเป็นซอนเอง แต่ว่าซอนก็จะมีข้อเสียจ่ายบอลไกลไม่ได้ หรือว่าเป็นพวก นักเตะที่ stamina เยอะๆ ปูเตลาสอย่างเงี้ยดีอะไรเงี้ยบอลมาติผู้หญิงได้นะครับ ผมทำเบคแฮมมาก็เหมาะเหมือนกันนะครับ ส่วน กองหลังก็ตามสะดวกเลยนะเหมือนเดิมส่วนแบ็คเนี่ยขอให้เป็นแบ็คที่อึด ถ้าไม่อึด หมดแน่ ลองไปดูท้ายเกมได้นะขอให้เป็น stamina เก้าสิบ ยิ่งดีเลย นะก็ผมก็ใช้ฮากิมี่ไปนะอ่ะเดี๋ยวไปดู instruction ก่อน ตัวกองหน้าเป็น stay center get in behind นี่ปรับไว้ตั้งแต่ภาคที่แล้วนะ แต่ว่าทางฝั่งของปีกเนี่ยเปลี่ยนนิดหน่อย ให้มันมาเล่นเป็นหน้าสามเลย เพราะว่าเราอะถอดในส่วนของกองหน้าไปคนหนึ่งถูกไหมให้เหลือแค่สามคน จากเดิมมีปีกสองหน้าสองหรือว่าหน้ากับกลางรุกในเมื่อเราถอยไปเป็นกลางคนหนึ่งเนี่ยเราก็เลยอัดหน้าสามเพราะฉะนั้น เลยเป็น stay center สามตัวเลยแล้วเดี๋ยวปีกแบ็กไอ้ไอ้แบ็กเนี่ยจะเติมไปสอดโยนบอลหรือตบเข้าในให้เองอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเล่นแบบนี้นะครับ ก็ เป็น stay center ทางฝั่งเนี้ยไม่ได้วิ่งเข้าช่องนะไอ้ attack run เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะให้กองกลางตัวนี้เป็นคนเติมขึ้นมา เราต้องการให้มันประคองซึ่งกันและกันนะครับ เราเลยเป็น stay center อย่างเดียวไม่ปรับอะไรเลย ส่วนอันนี้เนี่ยทางซ้ายเนี่ยมีวิ่งช่องด้วย เพราะว่า เราเนี่ยกองกลางตัวนี้เราให้ stay back นะ stay back stay back สองตัว cover center ทั้งสองตัวทำให้อธิบายเหมือนภาคที่แล้วเลยก็คือว่าตอนทางฝั่งกลางตัวนี้เติมเนี่ยมันจะหลุดหายไปแล้วกลางสองตัวนี้ที่ stay center เนี่ยจะค่อยๆขยื่นมา แล้วก็มาเป็นตัว ซี เอ็ม ตัวรับที่เหมือน สี่ สี่ สอง ตอนบุกนะครับก็ตอนรับตอนรับนะตอนบุกอาจจะเป็นแบบ ยังไม่กระจายกันมากแต่พอลงมาไม่ทันเนี่ยกลางสองตัวเนี้ย ก็จะเป็นสองตัวคู่นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้อง stay center คู่และ stay back ส่วนกองกลางอีกตัวเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นตัวเติมเนี่ยเราใช้ cover wing เพื่อที่จะไปสอดตัวนี้ นะครับไปสอดตัวนี้ต่อ แบ็คเราไม่ได้ให้เติมเนี่ยเราให้มันไปสอดซึ่งซึ่งกันทำให้เกมรุกไม่ขาดตอนแล้วก็ เป็นตัวแบบว่าที่เป็นเหมือน Shadow Striker ทำให้กองตัวกองหลังทีมตรงข้ามงงด้วยนะครับ ก็เยี่ยมมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย stay เออเราปรับแค่นี้นะครับแล้วก็ ทางฝั่งเนี้ยเอ่อปีกเนี่ยลงมาช่วยด้วยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทางฝั่งนี้กองกลาง stay back เราก็เลยให้แบ็กเติมอ่ามันก็จะมีกิมมิคตรงนี้ซึ่งเหมือนภาคที่แล้วเลยอธิบายกันไปสองภาคสองภาคแล้วนะตั้งแต่แผน direct pass มันนิยมเนี่ย ก็เลยเป็น overlap แล้วก็เป็น balance ให้แบ็กตัวฝั่งเนี้ยเติมซึ่งก็อย่างที่บอกครับแบ็กก็ต้องอึดหน่อยนะแค่นั้นเองนี่แหละ แผนเนี้ยมันจะมีหลักการประมาณนี้ซึ่ง ทุกคนก็ต้องลองไปดูนะผมก็ เอ่อเล่นแล้วสนุกดีนะผมลองเอาแรดฟอร์ดลงมาแล้วผมเลยต้องถอดแรดฟอร์ดออกเพราะว่ามันไม่อึดจะมาให้เล่นตำแหน่งที่เบคแฮมเล่นก็ไม่ได้ถ้าถามว่าแล้วมีใครที่พอจะเล่นได้อีก ผมนึกออกเป็นปูเตลาสนึกออกเป็นกิตมันอาจจะไม่ต้องรับดีก็ได้นะ นึกออกไหมลาลิก้าเนี่ยมีดีๆเยอะลาลิก้าหญิง นะสามารถหาซื้อกันได้ผมเปิดให้ดู มันมีคนหนึ่งชื่อบอลมาติด้วย นะครับแฮนเซ่นสลับมาได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมแฮนเซ่นอึด และก็มี play style แบบเยอะแยะไปหมดเลยอะนะครับที่เป็นการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แฮนเซ่นได้ปูเตลาสได้ แล้วก็บอลมาติได้เนี่ยบอลหญิงสามนิ้วคือทรงสเปคเลยเพราะว่ามีติกิตาก้าด้วยเนี่ยมีกันหมดเลยเห็นไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปูเตลาสเนี่ยดีมากๆเพราะว่า skill จ่ายเยอะ skill ยิงมีจับบอลนิ่งเลี้ยงได้แล้ว จบสกอร์โหดจัดอึดด้วยก็เหมาะสุดอะคือปูเตลาสเก่งกว่าพี่เบคอีกนะครับผมทำพี่เบคมาด้วยความชอบอะนะ ก็คือแนะนำแนะนำเลยส่วนถ้าเป็นตัวบอลชายเนี่ยก็จะมีเดยงที่มี skill ยิงไซก้อยโมดิตที่มี skill ยิงไซก้อยเนี่ยก็จะตรงสเปคหน่อยเห็นไหมเพราะว่าจบสกอร์ได้ยิงไซก้อยได้แม่นยำจ่ายบอลดี นะถ้าบอลชายนะก็เป็นวอลเวอร์เด้ก็ได้แต่ว่าวอลเวอร์เด้เนี่ย เออ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้เลี้ยงคล่องมากเท่าโมดิตกับเดยองก็อาจจะแบบใช้ดึงลำบากแต่ว่ากินมันเนี่ยเหมาะเลยนะกินมันเหมาะเลยมี skill ไซก้อยที่แบบว่าโหดอยู่นะครับ นะแล้วก็เนี่ยถ้าบอลชายก็คือนึกออกประมาณนี้ สุดท้ายจริงๆแล้วถ้าเดียโก้ฟอร์ลันเนี่ย มีความอึดแปดสี่ก็เล่นได้ อันนี้คือแล้วแต่เตเบสอย่างเงี้ยลูนี่อย่างเงี้ยอึดๆแต่เล่นได้หมดเลย ส่วนบอลอิตาลีเนี่ย ทำไมพูดถึงตำแหน่งนี้เยอะเพราะว่าตำแหน่งนี้มันค่อนข้างสำคัญนะมันมันเป็นตัวที่มันเงื่อนไขเยอะแยะ ซึ่งชไนเดอร์ก็อาจจะพอได้มันไม่อึดมากเห็นไหม ส่วนใหญ่มันจะมีไปติดเรื่องความอึดที่สักพักก็จะหมดกันใช่ไหมครับก็ลองหาดูแล้วกันนะครับลองหาดูแล้วกันแต่ละลีกตัวสเปคมันคงประมาณนี้บูโน่เดอบรอยอย่างเงี้ยอ่าเนี่ย บูโน่เดอบรอยที่แบบยิงก็ดีอึดแถมจ่ายบอลดีได้หมดเลยบูโน่เดอบรอยซาร่าอย่างเงี้ยได้ความอึดสูงเก้าสิบปั่นได้อีกอะไรอีก ประมาณนี้ครับทุกคนก็ เจอกันคลิปหน้านะผมไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนก็หวังว่าจะชอบนะครับสำหรับคอนเทนต์คลิปไอ้จัดแผนผมก็พยายามแจกมั่วแจกเร็วไม่ได้เราก็ต้องมานั่งเล่นก่อนอ่ะแล้วพอเราเล่นแล้วเข้าใจแล้วเราถึงค่อยแจกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝาก subscribe ด้วยครับ